ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีศาลายาไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวัดสุวรรณ ของมหาสวัสดิ์สถานีวัดงิ้วลายเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีศาลายาในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้ยานพาหนะรถไฟในการเดินทางและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าครั้งต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอบคุณครับ